สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบมGOT7นะคะในวันที่ 21 เมษายน ทีมงานช่อง 3 ได้ลงวิดีโอแบมแบมในสตูดิโอ หลังจากแบมแบมสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสจบ แบมแบมก็ได้มีการพูดคุยกับคุณหนุ่มกรรชัยด้วยนะคะ และหลังจากวิดีโอนี้แอบเห็นแบมแบมนั้นได้ทักทายกับน้องมายูลูกสาวของคุณหนุ่ม โดยการยื่นมือไปจะจับน้อง แต่เหมือนน้องมายูจะเขินพี่แบมนะคะ เลยเดินหลบไปที่คุณพ่อ นอกจากนี้ทีมงานเบื้องหลังนะคะ ที่ได้ทำงานกับแบมแบมในวันนี้ ก็ได้แชร์โมเมนต์พร้อมบอก น้องทำให้เราทำงานไปยิ้มไปได้ เข้ามาปรับไฟให้น้องแป๊บเดียวก็โดนตกได้นะ ตกใจตอนที่น้องหันมามอง พี่มาปรับไฟเฉยๆครับน้องไม่ต้องระแวงพี่นะ จัดไฟให้เต็มๆจะได้หล่อๆขึ้นไปอีก ส่วนอีกคลิปคุณเขาก็บอกว่าในวันที่แบมแบมมาโหนกระแสตัวจริงน้องน่ารักมาก สำหรับแบมแบมใครที่ได้ทำงานด้วยต่างก็เอ่ยปากชมถึงความน่ารักนะคะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ